โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มี ไอ ดี สวยราคาถูกมาขาย ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็สำหรับการ์ดมีตัว เกรดนะครับผมตัวนี้ มีโมโม่แอมเบอร์ ราชินีเพลงล็อกนะ ตำรวจระเวียงโรสพระสุธน การ์ดก็สวยนะครับ พร้อมเล่น สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ แล้ว อยากจะได้ ไอ ดี ไปปั้นต่อนะ แบบราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่า ราคาถูกนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ บาท การ์ดจี้พร้อมเล่นนะครับ ก็มีจี้ท็อปด้วย อย่างแปนท้องฟ้า หมีเนวาน่า หมวกฟาโล ก็ดีนะ สำหรับจี้ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็น option นะครับ ตัด เจ็ดสิบ ออกเกาะ ก็จี้ออฟสวยพร้อมเล่นเลยนะ ใครงบน้อยก็ไม่ควรพลาดนะครับ เนี่ยมีจี้แปนท้องฟ้าให้ด้วย จี้นี้บอกเลยว่า ถึงเติมเองนะครับ ห้าร้อยก็ไม่ได้นะ อ่า เป็นจี้ที่หายากมาก แล้วก็โหดด้วย ก็มีประมาณนี้นะครับ มีเนวนา รองเท้าป้องกัน หมวกฟาโล ป้องกัน ห้าสิบ นะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook เข้ามาได้เลย